นะครับ วันนี้นะครับช่อง YouTube แม่โอแอนน้องเอ๋ยนะครับ วันนี้เราพามาชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งก็จะมีนิทรรศการนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอ๋ยแม่โอจะพาไป ชมนิทรรศการการบรรยายนะครับ จุดกำเนิดนะครับของของการรวมตัวของ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีแม่น้ำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในนะครับของนิทรรศการนะครับ
ไหน จมูกวายยัง สวัสดีค่ะ
ครับพาสาน
ไหนเอ้ย
อาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ ส่วนส่วนตรงนี้นะครับเป็นลาน ไม้นะครับ สามารถเดินเดินชมวิว รอบๆแหลมที่ จุดกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องเอ๋ยจะพาไปดูนิทรรศการนะครับ จุดนี้น้องเอ๋ยก็เดี๋ยวจะพาไปดู
ใช่
ห้องนิทรรศการนะครับ ห้องนิทรรศการเป็น ห้องแอร์นะครับ เย็นสบายนะครับ
ข้างในก็เป็นพิพิธภัณฑ์
จากข้างนอกอากาศร้อนๆนะครับ เข้ามา ห้องแอร์นะครับ
นี่
เดี๋ยวมาดูนะครับว่านิทรรศการของพาสานจุดเนี้ย เขาแสดงหรือว่าจัดแสดงอะไรบ้างนะครับ แม่น้ำสายแรกนะครับที่มาบรรจบกันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับหนึ่งแม่น้ำปิงนะครับ
ไทย มีต้นน้ำอยู่ที่ดอยเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ไหลลงทางใต้ผ่านจังหวัดลำพูน สายน้ำไหลอยู่ในหุบเขาระหว่างทิวเขาหนองโพงตอนกลาง กับทิวเขาผีปันน้ำตะวันตก ผ่านเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตาก ก่อนที่จะมารวมกันกับแม่น้ำวังที่อำเภอบ้านตาก และไหลลงใต้ผ่านจังหวัดกำแพงเพชร แล้วบรรจบกับแม่น้ำน่านที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ และจากจุดนี้ไปเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยแม่น้ำปิงมีความยาวทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร
แม่น้ำสายที่สองที่มาบรรจบที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แม่น้ำวังนะครับ
แม่น้ำวังเป็นแม่น้ำที่สั้นที่สุดในบรรดาแควทั้งสี่สายของแม่น้ำเจ้าพระยา จุดกำเนิดต้นน้ำมาจากทิวเขาผีปันน้ำในเขตอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ไหลผ่านอำเภอแจ้ห่ม อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ผ่านเขื่อนกิ่วลม และไหลไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เข้าหาแม่น้ำปิง แล้วไหลไปสมทบกับแม่น้ำปิง ทางฝั่งซ้ายเหนือ บ้านปากวัง อำ อำเภอตาก จังหวัดตาก แล้วไหลลงใต้ผ่านจังหวัดกำแพงเพชร แล้วจึงบรรจบกับแม่น้ำน่านที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ กลายเป็นจุดกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา โดยแม่น้ำวังจะมีความยาวประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร
แม่น้ำสายที่สามที่มาบรรจบ
แม่น้ำยมมีต้นกำเนิดมาจากทิวเขาผีปันน้ำบริเวณดอยภูลังกา
กับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำยมนะครับ
อำเภอปง จังหวัดพะเยา ไหลผ่านที่ราบในอำเภอปง ผ่านอำเภอม่อน จังหวัดพะเยา มาบรรจบกับลำน้ำงาวที่สบงาว อำเภอสอง จังหวัดแพร่ จากนั้นไหลวกไปทางตะวันตก ผ่านจังหวัดสุโขทัยและพิษณุโลก แล้วไหลไปทางตะวันออกเฉียงใต้ใกล้แม่น้ำน่าน ก่อนที่จะบรรจบกันที่ปากน้ำเกยชัย บ้านเกยชัย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ แล้วไหลต่อไปเป็นจุดกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา รวมความยาวแม่น้ำยมประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตร แม่น้ำน่าน มีต้นกำเนิดในเทือกเขาหลวงพระบาง
แม่น้ำสายที่สี่นะครับ ที่มาบรรจบเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาคือแม่น้ำน่านนะครับ
ในเขตอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน จากตาน้ำจุดเล็กๆ ไหลรวมกันโดยไหลขึ้นไปทางเหนือ ผ่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน แล้ววกลงใต้ผ่านอำเภอทุ่งช้าง อำเภอเชียงกลาง อำเภอปัว อำเภอท่าวังผา อำเภอเมืองน่าน อำเภอภูเพียง อำเภอเวียงสา อำเภอนาน้อย อำเภอนาหมื่น แล้วก็ผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์ที่มีเขื่อนสิริกิติ์กั้นอยู่ แล้วไหลผ่านไปยังพิษณุโลก พิจิตร และไหลรวมกับแม่น้ำปิงที่จังหวัดนครสวรรค์ กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา รวมความยาวประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
แม่น้ำทั้งสี่สายที่ผ่านมานะครับ ก็มารวมบรรจบเป็น
แม่น้ำเจ้าพระยาเกิดจากแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านไหลมาบรรจบกันที่ตำบลปากน้ำโพ
แม่น้ำเจ้าพระยาครับเรามารับชมดูประวัติ แม่น้ำเจ้าพระยากันเลยนะครับว่ายาวกี่กิโลเมตรนะครับ
บริเวณด้านหน้าเขื่อนในตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ บริเวณนั้นจะมองเห็นความแตกต่างของสายน้ำทั้งสองได้อย่างชัดเจน คือแม่น้ำน่านจะมีสีค่อนข้างแดง และแม่น้ำปิงจะเป็นสีค่อนข้างเขียว เมื่อไหลมาบรรจบกัน แล้วจึงค่อยๆรวมตัวกัน กลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่สำคัญของประเทศ ไหลผ่านจังหวัดต่างๆในภาคกลาง คืออุทัยธานี ชัยนาท โดยมีเขื่อนเจ้าพระยากั้นอยู่ แล้วไหลต่อไปยังสิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร และไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทย ที่อำเภอปากน้ำ จังหวัดสมุทรปราการ
นะครับ ก่อนที่จะกลับนะครับ เดี๋ยวเรา มาชมวิวรอบๆพาสานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีจุดไหนน่าถ่ายรูปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปดูชมวิวกันนะครับ ตอนนี้เราก็ จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับเข้าโรงแรมก่อนนะครับ น้องเอ๋ยแม่โอ๋น้องเอ๋ยไปรอ ข้างหน้าแล้วนะครับพอดี หิวน้ำครับ อากาศร้อนมากครับ น้องเอ๋ยกินอะไรคะ
ไอ้งูค่ะ
กินอะไรคะ พวกอะไรลูก อุ้ย มันมันซ่าเหรอ
อืม
อืม ปากเปื้อนหมดแล้ว กินไม้ด้วยไหม
อะไร
กินไม้ด้วยไหม
ไม่ได้
โอ้ หันหน้ามาทางนี้สิ
ไม่ได้ไม่ได้ว่าลงเบา
ฝากกดติดตามช่องแม่โอ๋น้องเอ๋ยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ